สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูจิ๊บแล้วก็วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ความหมายของการเขียนโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมหมายถึงการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาคอมพิวเตอร์เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนให้คอมพิวเตอร์หรือว่าตัวละครทำงานตามที่เราได้ออกแบบไว้ ซึ่งมีขั้นตอนด้วยกัน 3 วิธีนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการออกแบบขั้นตอนวิธี การออกแบบขั้นตอนวิธีก็แยกออกเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 คือการแสดงโดยการเขียนประโยคบอกเล่า แบบที่ 2 การแสดงโดยการวาดภาพ แบบที่ 3 การแสดงโดยการเขียนผังงานอย่างที่นักเรียนได้เห็นอยู่ในหน้าจอค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้ออกแบบขั้นตอนวิธีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการเขียนโปรแกรมค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการตรวจสอบผลลัพธ์นั่นเองว่าเราได้เขียนโปรแกรมถูกต้องหรือไม่ ทีนี้เรามาดูการเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงาน การเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานก็คือการนำสิ่งที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ในขั้นตอนของการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเนี่ยมาเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ มาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือบล็อกคำสั่ง ไปข้างหน้า เมื่อเราใช้บล็อกคำสั่งไปข้างหน้านะคะ ตัวละครก็จะเดินไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูกล่องคำสั่งที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมกันบ้างนะคะ เราสามารถเขียนโปรแกรมได้ใน www.code.org นะคะ หรือนักเรียนก็สามารถเขียนโปรแกรมได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการทำลงในใบงานที่ครูแจกไปให้ เรียกว่าเป็นกิจกรรม Unplug ค่ะ มาดูตัวอย่างกล่องคำสั่งกันนะคะ ไปข้างหน้า กล่องคำสั่งนี้หมายถึงเป็นคำสั่งให้ตัวละครเดินไปข้างหน้า1ครั้ง หันซ้ายเป็นคำสั่งให้หันไปทางซ้าย1ครั้ง สังเกตที่หัวลูกศรนะคะ จะหันไปทางด้านซ้าย 3 หันขวาเป็นคำสั่งที่ให้หันไปทางด้านขวา1ครั้ง และคำสั่งต่อมาหน้าตาจะเริ่มแปลกไปนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งทำซ้ำนะคะ ตามจำนวนที่กำหนด ก็คือเราจะใส่กล่องคำสั่งลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขจำนวนครั้งที่เราต้องการลงไป และสุดท้ายนะคะก็คือทำซ้ำจนกว่าตรงนี้เป็นคำสั่งที่ใช้ทำงานวนซ้ำนะคะ จนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ เช่นเดียวกันก็คือใส่กล่องคำสั่งลงไปในช่องว่างๆนะคะ แล้วก็โปรแกรมก็จะทำงานตามที่เรากำหนดไว้ค่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันบ้างนะคะ โป้ต้องการให้ซอมบี้เดินไปเก็บดอกทานตะวัน ต้องสั่งให้ซอมบี้เดินไปในเส้นทางใด นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ ซอมบี้นะคะ ตัวสีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็ดอกทานตะวันก็คืออยู่ด้านล่างนี้นะคะ สีเหลืองๆ เริ่มต้นนะคะ ก็สั่งให้ซอมบี้เดินไปข้างหน้านะคะ 4 ครั้ง นักเรียนสังเกตที่ช่องนะคะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ ก็ใช้คำสั่งเดินไปข้างหน้า 4 ครั้งแบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ก่อนที่จะใส่คำสั่งนะคะ ทุกครั้งก็จะต้องมีคำสั่งเมื่อเรียกใช้งานขึ้นมาอยู่ด้านบนทุกครั้งนะคะ เมื่อเดินไปจนสุดแล้ว 4 ครั้ง นักเรียนจะเห็นว่าหน้าซอมบี้ก็จะหันออกไปทางที่ตรงไปนะคะ แต่ดอกทานตะวันอยู่ทางด้านขวา เพราะฉะนั้น ตัวละครต้องหันมาทางด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่คำสั่งหันขวา ซอมบี้ก็จะหันหน้ามาทางด้านขวาแล้วนะคะ ก็จะใช้คำสั่งอะไรต่อคะ คำตอบก็คือคำสั่งเดินไปข้างหน้านั่นเองนะคะ เดินไปนะคะตามช่องเลยนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ เดินไป 5 ครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ซอมบี้ก็เดินทางมาถึงดอกไม้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนทำได้แน่นอน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานในเว็บไซต์ code.org กันดูบ้างนะคะ การเขียนโค้ดที่เว็บไซต์ code.org นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเลื่อนมานะคะ เลือกเมนูนักเรียน เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะคะ กดที่คอร์ส3ค่ะ อายุ 8-18 ปี แล้วก็มาที่เกมเขาวงกตค่ะ ก็จะเจอกับเกมซอมบี้กับดอกทานตะวันนะคะ มาดูด่านแรกนะคะ อันนี้คือคำแนะนำด้านบนนะคะ ฉันซอมบี้ต้องไปหาดอกทานตะวัน นี่คือคำสั่งที่เขาให้มาเรากดตกลงนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีกล่องคำสั่งเมื่อเรียกใช้งานขึ้นมาทุกครั้งนะคะ ทีนี้ดูด้านซ้ายนะคะ ซอมบี้ต้องเดินไปหาดอกทานตะวัน ดูช่องนะคะ 1 2 3 ต้องเดินไป 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้กล่องคำสั่งไปข้างหน้านะคะ 1 2 3 กดเริ่ม
Brains.
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าเราเล่นปริศนาที่ 1 ได้สำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนจะเล่นด่านต่อไปก็กดไปต่อได้เลยค่ะ ปริศนาที่ 4 นะคะ ใช้บล็อกทำซ้ำเพื่อช่วยให้สามารถแก้ปริศนาได้อย่างรวดเร็วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ทำงานเขาให้เราแค่ 3 บล็อก ตรงนี้บล็อกแรกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือพื้นที่ทำงานอีกแค่ 2 บล็อกเท่านั้นนะคะ เราก็จะต้องใช้คำสั่งทำซ้ำนะคะ เราจะไปถึงดอกทานตะวันก็คือต้องใช้คำสั่งไหนคะ เดินไปข้างหน้านะคะ ครบแล้วนะคะ 3 บล็อกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเริ่ม
Brains.
ด่านที่ 9 นะคะ ตอนนี้เรามีบล็อกใหม่ที่เรียกว่าทำซ้ำจนกว่า บล็อกนี้จะช่วยให้เราดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ในลูปจนกระทั่งเจ้าซอมบี้ไปถึงดอกทานตะวัน มาดูนะคะ เห็นไหมคะ จะมีพื้นที่ให้ทำได้แค่ 3 บล็อกเท่านั้นนะคะ เราก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ ทำซ้ำจนกว่าเลยนะคะ อันนี้ก็คือให้ตรงไปใช่ไหมคะ ใช้คำสั่งเดินไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้นะคะก็หมายถึงให้ซอมบี้นะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ จนกว่าจะถึงดอกทานตะวันนั่นเอง
Brains.
เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะที่ www.code.org แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานของครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ